เราจะบอกวิธีการ เช็ค ระยะนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธี รีเซ็ตสัญญาณแจ้งเตือนถึงระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันไฮดรอลิกของ ทาง Yanmar solis คันนี้นะครับ 75 แรง ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราบิดกุญแจไปตำแหน่ง on นะครับ แล้วก็มาเปิดกล่องฟิวส์ตรงนี้ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่า เราจะต้องถอดฟิวส์ตัวไหน เราจะต้องถอดฟิวส์ ตัว 5 แอมป์ที่เขียนไว้บอกว่า Service Reset นะครับ นั่นก็คือตำแหน่งตรงนี้ นะครับ ของเจ้า solis 75 แรง เราจะใช้ที่คีบ ฟิวส์นะครับ มาคีบมันออกมา เมื่อเราบิดตำแหน่ง on แล้วเราก็ดึงฟิวส์ 5 แอมป์ออกมานะครับ แล้วก็ให้อีกคนที่อยู่ในรถดับกุญแจ แล้วก็นับ1ถึง15 พอครบ 15 วินาทีแล้วเราก็ เสียบฟิวส์กลับไปตามเดิมนะครับ แล้วก็ สตาร์ทรถได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จสำหรับวิธีรีเซ็ตสัญญาณแจ้งเตือนถึงระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ ของทาง Yanmar